เอาละครับ คุณกินเพิ่มเรทแล้วครับ มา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  เปิดตัวนะ บี้จะไว้เก็บเกียร์คริสต์มาส นี่เป็น ไอ ดี หลักครับ เป็น ไอ ดี ที่ขาดตัวชน เฮ้ย อย่าโหลดเลยทุกช็อตเลย หนึ่งรวมประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมกันทั้งหมด สาม สามเปอร์เซ็นต์ กด สามสิบ ทีก็น่าจะ ออกหนึ่งตัวโดยประมาณ อ่ะ คุณกินเป็นอย่างไรก็ อมตะด้วยไหม เออ อมตะด้วย เลือดด้วย วิ่งไวด้วย ทีมผมเป็นทีมที่ขาดตัวชนครับ ได้มากี่ตัวก็จะเป็นพวกบัฟหน้าป้อมอะบัฟแล้วไม่วิ่งไปไหนเลย ตายอยู่ตรงอยู่กันตรงนั้นอะ คือถ้าแบบหลังไม่แน่นอะ อมตะไม่ออกต่อเนื่องอะก็ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนั้นอะ ลองเปิดหลายรอบแล้วหลายหลายตัวก็ยังไม่ได้ เป็นไอดีที่เติมแล้วอาพับสุดๆ อันนี้ถ้าได้ตัวนี้มาก็ ก็น่าจะดีแหละ <laughs> ไม่รู้จะดีหรอแต่ผมต้องลอง สองร้อยตัวแล้วกัน ไอดีนี้มันเละไปแล้ว กลับมาเล่นใหม่แล้วมันก็อย่างเงี้ยแหละ skill โจมตีก็มีคุ้ม ใช้ด่านวิ่งได้ ใช้ วงกดได้ ครบ ชนได้อมตะได้ครับ โอเค โอเค เอาประมาณสองร้อยตัวแล้วกัน ว่าจะหมดตัวเลย โอเคครับ อ่ะ ช้าหน่อยนะ มันจะมีการเล็งอะไรนิดๆหน่อยๆ โอ้วิ่งไวมากเลยครับ เครื่องดีอะ โหลดนานนี้ไม่ใช่ อ่ะ ต้องประมาณเนี่ย มาไวก็ดีครับ อือหือ เพิ่งย่อยทิ้งให้หมดเลย เอาอีกทีสิ จุดนี้ จุดเดิม โอ้โห เจ็ดดาว เจ็ดดาวก็เป็นแชมเปญก็ยังดีครับ จะทำ พีร้อย โอ้โห โหลดนานไม่ใช่ เปลี่ยนจุดบ้างสิ จุดนี้ ก็ไม่ได้อยู่ดี แต่ก็เป็นแปดดาว หรือว่าเขาเปลี่ยนจุดวะ หรือว่ายังไม่เข้าจุดวะ ไม่รู้เลย อ่ะ จุดนี้บ้างสิ โอ้โห มันจะมีจุดที่ผมมั่นใจอยู่อะ ผมต้องพยายามไปจุดนั้นก่อน โอ้แต่โหลดไวมากเลยครับ อ่ะ จุดนี้ผมว่าใช่ โหลดไวไหมจะเป็นตัวเก่า ประมาณว่าเตรียมไว้เสิร์ฟแล้ว drop ง่ายๆอะไรเงี้ย อืม ยังพอใช้แหละนะ แต่ก็ไม่ได้ใช่อยากได้ โอ้โหลดนานก็อ่ะ ลองโหลดนานบ้างอ่ะ ก็อาจจะจัดมาให้เราก็ได้ เปิดใจหลายใจแล้ว อ๋อครับ ได้ตัวบินโอเคครับ ไอ ดี นี้ได้ตัวบินสายว่องไวแล้วครับ เพิ่งจะได้ครับ เป็น ไอ ดี ที่เล่นมา นานกว่า ไอ ไอ ดี อื่นอะ เพิ่งจะได้ครับ มาทุกกิจแล้ว อ่ะ จุดนี้ จุดมั่นใจ โอ้โห เก่งไหมวะ คุณคุณว่ามันเพิ่งผ่านตามานะ แต่ดีแล้วเห็นไหม เป็น ตัวที่ใหม่ๆใช่ไหม อืม ยังไม่อยากกดไปดู เอาให้จบก่อน โอเค งั้นเราจะพยายามให้เข้าจุดเดิม อันนี้มันเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อู้ไม่ได้ไม่ได้ เอาประมาณใกล้ๆแล้วกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ ยังไม่ถึง อันนี้ใกล้ๆกับจุดเดิม โอ้โห โอเค โอเค อัน อันต้าไว้เองดิ อ้าว ใช่แล้ว ผมว่าต้องกดให้เร็วกว่านี้ เอานิ้วรอเลย โอ้ ไม่ใช่นี่ โอ้ โหลดนานๆนี่ไม่เอาอะ โอ้ อันนี้มั่ว อ่า เออ ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ไม่ใช่เลย ขาดความมั่นใจแล้ว ไม่มาเลยอะ <laughs> เออ เดี๋ยวลองดู ลองดูจุดอีกสักทีดิ โห แต่มันโหลดไวมากเลยครับ สิบนาฬิกาออกบ่อย หกนาฬิกา ถ้าโหลดไวๆนี้คือไม่ใช่ชัวร์ อ่าเนี่ย ศูนย์นาฬิกา โอ้ ไม่ออกว่ะ โอ้ โหลดนานอีกแล้ว โอ้ นานมากด้วย เอา นานมากยังไม่เคยลอง โอ้โห ก็ไม่ใช่อยู่ดีครับ โหลดนานก็ไม่ใช่ ไวไปก็ไม่ใช่ อ่ะ ศูนย์นาฬิกาอีกที โอ้โห ไม่เอาอ่ะ โอ้โห โหลดนานจัง มันเขาปรับจุดว่ะ เราต้องไปจุดที่มันไม่ค่อยออก อันนี้จุดนี้ออกสองสองรอบแล้วนะ แต่ก็เผลอกด อ๋อ ห้านาฬิกา โอ้ ออกตัวอย่างเงี้ย ถึงเวลาออกแล้วหรือเปล่า รัวๆเลย รัวๆเลย นี่ไง อืม เอาแถมอีกที จุดนี้ต้องมันออกใช่ไหม อ่ะที่ โอเคครับ รอดแล้ว ถูกตัวใช่ไหม ถูกตัวแหละ อ่า สุดยอด ได้ตัวชนแล้วครับ ดูตัวชนที่ผมมีดิ เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ได้แล้วครับ โอ้ รอดตายแล้ว ปกติจะร้องไห้อย่างเดียว อ่ะสูตรนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าออกตัวที่ว่าใน rate มันอะรัวๆเลย จัดรัวๆไปเลย ไม่ต้องเล็งอะไรนะแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่มันปล่อย ปล่อยตัวพวกนี้ออกมาเยอะขึ้น พอหมดช่วงแล้วก็หายไปเหมือนเดิม เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเหมือนเดิม นะ เป็นความเชื่อนะ ความเชื่อแรกก็ดูนะ กี่นาฬิกา กี่นาฬิกา อันนี้ก็ มันจะมีช่วงเวลาของแต่ละเครื่องไม่เท่ากัน ก็ไปเดาเอาเอาเองครับ ว่าเครื่องคุณจะออกประมาณช่วงไหน แต่มันปรับแพททีก็อาจจะเปลี่ยนที แต่ให้ออกเป็นแบบ อันเนี้ย ตัวในเลทออกก็เลยออกรัวๆเนี่ย ก็พอจะยึดถือได้นิดนึง <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรยึดเลยอ่ะตัวนี้ก็ skill แม่นแล้วเพิ่มติด skill ครับ แล้วก็อมตะ ยกอมตะ โอ้โห โอ้โห โอ้สายว่องไวก็ยังดีขาดตัวว่องไว โอ้แต่ยืนไกลไกลอ่ะแต่ speed โอเค แต่ใส่รองเท้าอยู่ดี ยังไงก็อยากได้ตัววิ่งไวไปเล่นอยู่เหมือนเหมือนกันครับ สายว่องไวตัวใหม่ๆ ไปทำ damage วงกดนั่นแหละเอาไปตัวโดนหักออก โอเคครับ เรียบร้อยหนึ่ง แล้วก็คุณกินคุณกินเดี๋ยวบวกเลยโอ้โหผมขึ้น master เลยดีกว่ามั้งเอ๊ะ ขึ้นเก้าดาวเลยดีกว่า อ่ะ อยู่ต่อกันนิดนึงนะ ได้อมตะไปแล้วก็ ยกอมตะ damage และ stun และที่จริงผมตอนผมมาเล่นแรกๆ ผมก็จะเอาวันนี้เพิ่มแร่ เพราะเป็นอะไรที่โหดมาก คือยังไงคุณโดนชัวร์ๆอย่างตัดเกิดอะมันคือแร่เรายังอยู่เว้ย แค่ Ranger ออกไม่ได้ ถ้าไม่โดนหักแบบห้าตัวรวดเนี่ย เราก็ยังพอปล่อยตัวออกไปได้ไม่เสียแร่อะไรเยอะ เออ ระหว่างนั้นแร่ก็จะถูกเอาไปในการอัปเกรดการผลิต แต่ถ้าโดนเพิ่มแร่ไปเนี่ย อย่างเงี้ย Ranger ออกได้ครับ แต่กินแร่มหาศาลเลย ผมเห็นแล้วแบบโกง <laughs> skill เก้าดาวก็ออกคู่ตายฟื้น แล้วก็ทะลุหิมะ ทะลุน้ำแข็ง ถือว่าดีทั้งหมดเลยนะ ดีอะแม่โชคดีจริงๆ บกไม่ไม่เล่นพีร้อยแล้ว เหนื่อยแล้ว คงมีน้องๆสงสัย ว่าพี่จะไปบ้าพีร้อยทำไมวะ หาเรื่องเปลืองกบ กบม่วงก็ด้วยดิจะทำพี่ร้อยตัว แสงมืด คิดอีกทีโอ้โห เสียเวลาชีวิตโคตร เสียงบประมาณโคตร เรียบร้อย เลือดพื้นฐานห้าล้านจริงด้วยโอ้ อัปเกรดก่อนโอ้มีของแล้วป่ะเหอะโอ้ยมันคงเออน่าจะหาได้อยู่แหละ โอ้ยเปลี่ยนเครื่องที เออแล้วก็อัพ อัปเดตเรื่องราวครับ กิลเลตจัดสองทีมแล้วโหดขึ้นเยอะเลยครับ โง่งมมาเป็นเกือบปีครับจัดทีมเดียวมาเกือบปีครับ จัดสองทีมปุ๊บโอ้โหกลายเป็นเทพเลย ถ่วงกิวอยู่ตั้งนานตัวผมเนี่ย พอปรับแก้ปุ๊บเรียบร้อยใสๆเลย อันนี้ผมก็อยากรีบทำครับเพราะ จะไปเก็บ เก็บแมวเออได้ตัวชนแล้วเนี่ยแมว เฮ้ยที่จริงก็ใช้ได้นะ เออไม่น่าเปิดเลยวะ ตลกนะเปิดได้แล้ว เออใครไม่มีตัวชนใช้ตัวแมวก็ได้นะ ผมว่ามันดีอ่ะ มันพาผ่านด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่ได้อ่ะแบบออโต้อ่ะ ปกติไม่ผ่านนะแบบไอเทมต้องครบชุดเลยนะ บางบางรอบต้องเรียกเพื่อนด้วยอ่ะ อีกห้า พอได้แมวมาโอ้โหแล้วเราจัดพีร้อยพีร้อย ตัวแมวไม่ยากด้วย อย่างแรกคุณบวกให้เต็มไปก่อนเลย บวกยี่สิบให้ได้ก่อน แล้วมาเก็บตัวด่านล่างๆอ่ะแมวตัวล่างๆอ่ะแมวหกดาวไปบวก แมวหกดาว drop ง่ายกว่าเยอะเลย โอ้เลือดสิบเอ็ดล้านยังไม่ทันใส่เกียร์เลยอ่ะ แป๊บแป๊บ อืมปุ่ม อัดมันค้างตรง ฟิลเตอร์ฟิวเจอร์ ไม่น่าจะพอ เนี่ยช่วงนี้ก็ฟาร์มครับทำทำทำ แต่ผมได้เคลียร์กบก็ดีใจ <laughs> มันคือถือว่าเราได้ตัวมาไง โอ้ย เรื่องรีวิวคนเห็นไปเยอะแล้วนะ นี่แหละความสุขอะตรงเนี้ยก็คือได้บวกอะ ได้บวกได้อัพได้ทำตัวความสุข แต่เสียงเดียวเกียร์ไม่มี ไม่มีเกียร์โหดๆอย่างเขา มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะ ปีที่แล้วก็ดื้อไงเกียร์คริสต์มาสนะ น้องๆก็ยุให้โอ้เพียบเลยเนี่ยวะ เรียงตามอะไรวะเนี่ย โอ้ย เกะกะจริงๆอืม กบแปดน่าจะหมดแล้วว่ะ เฮ้ยนี่ไงโธ่ อย่าเขกกะโหลกคนดู ไม่เตือนอะไรกันเลย งกอีก <laughs> ไอ้ปุ่มฟิลเตอร์มันไปอยู่ตรง ปุ่มเปิดปิดวิดีโอ เผื่อไปกดเดี๋ยววิดีโอมันดับขี้เกียจตัดต่อ คลิปอดอดดูแน่ คลิปจะหายไปวับ ภาพตัด อึ๊บ ฮึบ เวลาอัพเก้าดาวเขาบังคับไหมนะ ว่าต้องจากอันต้าไปเลย สี่จุดห้า วิครับ เลือด สิบสอง ล้าน สุดยอด ผมไปอ่าน quest ก่อน โอ้ ไม่ขึ้น อันนี้ก็ต้องล็อกอินไลน์ แล้วมันจะอยู่คาอย่างนี้ทั้งเดือนเลยเหรอ สุดยอดจริงๆ เอาออกหน่อยหน่อยครับพี่ครับ ไอดีไลน์มันไม่ได้สมัครง่ายๆ มันมันล็อกซิมไม่ใช่เหรอ รู้ว่าแก้บั๊กหรือยัง ไอดีเรา ไอดีเก่ากึก อันนั้นก็ เพื่อนเต็มลบไม่ได้ ต่อไม่ได้ ผมเกิด อ๋อ นี่ด่านกินทามะ คิดว่าเปิดไปจะสิบห้ารอบแล้วเหรอ ซากาตะกินโทคิ เฮ้ยผมยัง ไอ้นี่ยังบวกไม่ครบอีกเหรอ อ๋อ ต้องอัพขึ้นด้วยสิ เออ เธอ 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 ย่อย ย่อยไปแล้ว ลืมไปว่าต้องอัพ ไม่ลืมสิ ไม่รู้ ไงวะ สกตะ กินโทคิ ใช่ไหม อัปเกรดเก้าดาว ยังไงก็ได้ใช่ไหม ผมต้องสลับก่อนใช่ไหม จะได้บี้เพิ่ม แล้วตัวรองก็ได้แค่อัน อัน อันต้านะ เอ๊ เบลอละ เหลือไปได้สองตัว ชิมปาจิ ได้อันนี้ คางูระ โทชิโร่ คินโทกิ ทำไมได้มาสองสองอันนะ อ๋อ ตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหม มันมีสองร่างใช่ไหมครับ แปดอันต้ากับแปดไฮเปอร์ เจ้าแห่งบางหวานครับ นักรับจ้าง โอ้ย คนแก่ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้รับจ้างสาสารพัด ถ้าเป็น hyper ก็ เจ้าแห่งเบาหวาน โอเค สลับแล้วก็ อัพเก้าดาว แต่มันนี้มันมีเปิดด่านใหม่ด้วยนะ ทำ quest ยากนิดหน่อย แต่ก็ดีมันก็ได้ตัวมาใช้ เลือดน้อยลงนิดหน่อยครับ มัน skill ก็สั้นลงด้วยมั้ย cooldown ขึ้นอะไรพวกนี้ skill แรงขึ้น อัปเกรดเลยครับ ถือว่า ดีใจกับตัวเองด้วย ไม่รีวิวนะครับพวกมันไปดูเองช่องอื่นทำเยอะแยะ ดีๆทั้งนั้น โอ้โหโจมตีต้องห้าแสนนะ โอ้มันโหดอย่างนี้วะ โอ้กอดได้ไหมเนี่ย ทำอะไรต่อ แป๊บแป๊บ ดูกำลังเช็คทีม สายพลัง มีเอาจุติจัดเรียงระดับ นี่ไง อันนี้ผมก็ยังไม่ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นได้นะ เนี่ยที่มีดีสุดเนี่ย แกะเนี่ย ถึงเวลาแล้วมันก็ งึกงักงึกงักงึกงักอะ มีเกียร์คิดสั้นนะ แกะให้ตัวเก่ามาใช้ได้ เนี่ยไม่มีตัวชนจนขนาดเนี้ย <laughs> ต้องเอาอย่างนี้มาถอยอะเนี่ยตัวชนเทพสุดของผมอะ ยืนบัฟหน้าป้อมอย่างนานนะ โอ้โห มันวิ่งไวขึ้นก็จริงครับ แต่มันมันไม่ได้วิ่งครับ อีกฝ่ายมาถึงหน้ามันมันแล้วอะ ผมก็มาลุ้นคนกินว่าคุณกินจะพาให้เราไปไกลกว่านี้ได้ไหม ขึ้นไปเลยนะครับ อืม ผมจะดูว่าเก้าดาวริวนาผมเยอะขนาดไหน ครบแหละ ขึ้นได้แหละ ใช่ไหมวะ หยาบนิดนึงนะ หลังจากนี้กูจะได้ตัวใหม่บ้างหรือเปล่าวะ ถ้ามันได้ตัวที่ดีกว่านี้ มันก็จะเสียดายกบว่าเออไม่น่ารีบอัพเลยอะไรเงี้ย <laughs> อนาถใจ แต่ยังไงก็ต้องขึ้นเก้าดาวก่อนครับ หลังจากนี้เดี๋ยวคิดกันอีกที อัปเกรด โอ้เหลือเฟือ คนในกิลก็ขอไม่ได้นะ ไอ้พวกธาตุอะไรพวกเนี้ย ได้ เว้นแสงก็มืด แสงก็มืดจะให้ยากนิดนึง คือผมก็จะกักไว้นิดๆหน่อยๆอ่ะ อึ๊บไป โอ้โห ภาพสวยๆ ได้กันแข็งมา ได้ไหม กันแข็ง ก็เล่นๆไปก่อนได้นะ เขาทำ master กันใช่ไหม แม่คิดหนัก ที่จริงอะอยากอยากอัพเลย เดี๋ยวผมผมเช็คอีกทีว่ามีตัวไหนที่ผม อัพว่ามันเก่าแล้ว มันไม่มีโจมตีด้วยไง เมกุมินนี่ก็เปิดไปแต่แรก โจมตีหกล้าน ผมเอาให้มันถึกขึ้นหน่อยนึง ถึกแล้วก็ลดแร่ลงมาหน่อย เนี่ยชากาเขาเอามาอัพแล้ว ไอ้พวก skill พวกนี้มันโหดอยู่ โหดโหดเลย มีอมตะด้วยไง ดูตอนแรกผมดูกากไม่ได้เล่นนาน ที่เหลือก็คือเทพเลย ลูดิสเขาก็ว่าเทพกัน แต่ผมสายไหวพริบมันเยอะแล้วไง ผมก็ อันนี้ก็ ยังคิดจะทำ พีร้อยอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ยังคิดอยู่นะ แต่ถอนใจออกมานิดนึง คือก็ดูถ้ามีแบบกบม่วงเหลือเกิน คืออาจจะสำรองมาสัก ยี่สิบตัว เกินจากนั้นก็จะเอาไปอัพ เอาไปอัพ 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 เนี่ย <laughs> ให้ขึ้น ยังเอาอยู่นะ แต่มันจัดสองใส่สองทีมได้ผมว่าก็ว่าโหดอยู่นะ มันก็เรียกตัวได้แบบไม่ขาดสายอะ อันนี้ก็ไม่ได้คุยเล่นนานเนี่ย แถม ไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> แถมไปก่อน อันนี้มันรีได้ไหมนะ โอ้โห ตัวเดียว ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน ถ้ามีโอกาสได้ลองก็ลองลองไปก่อน โอเคครับ ทำ master เลยแล้วกัน เพราะเท่าที่เช็คน้องคิดว่ามีอะไรที่จะควรขึ้นมาแทนไหม เกิดพี่ขาดตัวชนจริงๆ น้องดูก็คงจะงงโอ้ไอดีบ้าบออะไรวะ ครบเหลือเกิน เนี่ยตัวชนผมว่าดีสุดอันเนี้ย แต่มันไม่มี damage ไง มันเสียดายตรงเนี้ย ไม่มี damage ไม่มีอมตะ ลบอมตะมี แล้ว skill มันไม่ค่อยโดนไง เราไม่ค่อยมีเกียร์ดีๆอะ ได้แบบ โดนแน่นอนที่พูดกันใช่ไหม ผมก็ไม่รู้จะเก็บอีกกี่ปีอะ ถึงจะแบบได้การการันตีอะ แต่สักสองพันบี้นี่มันน่าจะควรได้แปดดาวหนึ่งอันใช่ไหม จะอดทนแล้วกัน เนี่ยตัวชนมันไม่มันไม่มีอ่ะ อันต้าก็อย่าอย่าไปลุ้นเลย ก็เหมาะสมแล้วนะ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  ตัวใหม่ด้วย <laughs> หลอกตัวเองไป ชิด ล็อกมานาน มันมีแบ่งธาตุไหม ไม่มีใช่ไหม เราไม่ได้เปิดจาก Gacha ใช่ไหม ตัวแจกทั้งนั้น ตัวแจกคุณภาพดี กบตัวไหนเก่ากว่ากันวะ อยากให้ตัวใหม่ๆออกไปโลดแล่น ฮึบ ถูกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช้นาน เดี๋ยวเบอร์ ใส่กบเขียวไปด้วย โห หลังจากนี้ฟาร์ม ที่จริงจะฟาร์มทำ ไอ ดี อื่นนะเนี่ย เฮ้ย เปิดได้เฉยเลย ทำไมนะ ทำไมเปิดได้นะ ฮึบ ฮึส เดี๋ยว ไอ ดี อื่นก็เปิดเลยครับ แต่คงไม่มานั่งทำคลิป งั้นไม่หลับได้นอน เรียกว่าอะไรเลย คงไม่ได้พักพักผ่อนนะ ไม่ได้เก็บวงเก็บเวลเลยอะไรอย่างเงี้ย ตายตาย ความคมชัดก็ลดลงหน่อยละ คลิป ไม่ได้ทำบน พี ซี แล้วไง เอาโปรแกรมอะไรออกไปละ มือถือมันพัฒนามา สมาร์ทโฟนมันพัฒนามาไกลดี แล้วก็โง่งมอยู่ตรงนั้น นี่จะคิดซื้อเครื่องใหม่ ต้องถูกๆด้วยนะ ไปเกาะแบบสามสี่หมื่นไม่ไหว ต้องไม่ถึงหมื่นเท่านั้นนะงบ แต่ก็ยังอยากได้แรมเยอะๆนะ รอมนี่ต้องสอง สอง สองห้าหกแล้ว ถ้าจะเอามาทำคลิป พออัดคลิปแบบชัดๆไปที อัดหน้าจอแบบชัดๆไปทีก็ โอ้โห โอ้โหเลย หมดแล้วจ้า โอ้เยอะแยะ โอเคนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อยาวๆ เปิดให้ดูเลือดนะ โอ้ สิบห้าล้านเลยเหรอ ยังไม่เต็มเลยนะ คูลดาวก็ยังไม่เริ่มลดเลย สตาร์ทที่เจ็ดวิ ต้องเลเวลแบบ หนึ่งหกห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้า จะลดลงไปอีกที ก็จะฟาร์มไม่นานนี่ ไป ไปดูการฟาร์มหน่อย โชว์ฟาร์ม สี่สี่สี่ แล้วกัน ขอบคุณนี้ครับกับระบบนี้ ต้อง ต้องย้ำอีกครั้ง คือถึงจะเติมน้อยแต่ก็ขอบคุณเยอะ เดือนนี้ยังไม่ได้เติมเลย ขอโทษด้วย ไปเติม ไลน์ Idle หมดแล้ว ฮึบ เนี่ยเอาตัวเต่ามาก็คือจะจะ อัพเวลแล้วก็ย่อย งกงกขั้นสุด ตัวมันเต็มก็ตรงนี้แหละ เนี่ยสิบเท่าหนึ่งรอบ แล้วมีแมวแล้วมันผ่าน โอ้โหโคตรดีใจ ปกติไม่ผ่าน เล่นทีต้องแบบกดไอเทมครบเซต อันนี้ก็ไม่ต้องกดเองก็ได้นะ แต่มันก็นะ เพื่อความรวดเร็ว เนี่ยมันชนได้ไง มันออกมัน buff เลือดใช่ไหมถึงอมตะอาจจะถูกลบ แต่มันก็ได้ buff เลือดขึ้นมาอีก ก็ตายยากไปอีก มันแจกใน map ultra สิบห้าตัวนะ แล้วก็เจ็ดแปดดาวนิดหน่อย เจ็ดดาวอีกนิดหน่อย แล้วที่เหลือก็ไปฟาร์มเอาครับ ทีมใครโหดแล้วก็น่ะ สี่สี่สี่ไป รวดเร็วคุ้ม หรือไม่ก็ไปหาด่านที่เหมาะสมเอง โอเค สรุป กบเคี้ยวหนึ่งตัว เออ ผมยังทำมุมไม่ไม่ครบเลย แต่ตัวที่ไม่ใช่กบมันก็ควรย่อยใช่ไหมครับ โอ้ย ควรเอาไปขายเพื่อเพื่อได้เงินเพิ่ม ส่วนเกียร์ก็ไม่ต้องสอนใส่นะ โอ้โห เยอะจัง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เอาคุณกินขึ้นก่อน ดูดิ มีว่องไวหนึ่ง นี่มันแทงไม่ได้ ถ้าเป็นบาวยมยมทูตอะตอนนั้นก็อยากได้ แต่มมมมปยไม่มีปัญญา เปิดบ้างหรือเปล่าเหรอตอนนั้น เปิด ไอ ดี อื่นอยู่ อ่ะ โชว์เกียร์นิดนึง เผื่อน้องๆจะเช็คว่าอะไรใช้ได้ โอ้ <laughs> นี่แหละดีสุดแล้ว น่าจะถอนแล้วมาใส่ไอ้ตัวนี้แหละ เน้นแม่นยำเลยตอนนั้นนะ เดี๋ยวโจมตีพลังชีวิตเท่ากันไหม เออเท่ากัน อันนี้ได้ความแม่น อันนี้ได้ได้ได้ต้านก็อาจจะเอาอันนี้ก็ได้ เพราะอันนี้มันแกะง่าย บางตัวเราไม่ต้องใส่ใจ เออผมได้ตัวบินว่องไวมาด้วยนี่ ก็อาจจะเปลี่ยน เพราะตัวนี้มันตัวถึกครับ ข้อดีมันคือมันเสก กวางไปดักหน้าฐาน แค่นั้น ถึกกว่านิดนึงแหละ อันนี้ก็ทั่วๆไปคงใส่ซานต้านี่แหละ เพิ่มหลบ skill ด้วย ส่วนอันนี้นี่มันธาตุอะไร ธาตุไฟ อย่างนี้ได้ไหม ได้ต้านหลบลดแร่ โอ้โห ลดแร่โคตรๆ โหแร่สองพัน คุณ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 เหมือนมีมีมีคนพูดอยู่ <laughs> ว่ามันกินแร่เยอะ ส่วนกลางต้องใส่รองเท้าอ่ะ เสียดายนะ เออเราสามารถใส่เครื่องประดับหลายๆอันได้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 ไหม มีแพดเพิ่มไหม สร้อยอันนึง กระดิ่งอีก สองข้าง เป็นแบบคิดว่าเป็นตุ้มหูด้วยอะไรเงี้ยได้ไหม ได้สีทองเยอะ ส่วนใหญ่ผมจะเรียนกว่าจะได้สีสีทองไง แต่ก่อนมันไม่แจกเยอะอย่างงี้ไง ไม่ออกง่ายอย่างนี้ ฉะนั้นอะไรก็ เอาให้ดีที่สุด ได้ห้าดาวมาก็จะเก็บให้ดีที่สุด โอเคครับ จบแค่นี้แล้วกัน แต่ดูพลัง อย่างผมไม่เต็มอย่างโหดครับ ก็อวยพรครับ ตามสูตรที่แนะนำ ไม่ย้ำแล้วกัน ย้อนไปฟังอีกรอบ ขอให้โชคดีครับทุกท่าน ช่วงคริสต์มาสเดี๋ยวจะมาอีกยาวๆเลย หนักๆเลย เพราะมันดองมา เยอะอะ หลาย ไอ ดี